คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับผมก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมที่หน้าเกม Way of the Qilin นะครับ เราอยู่กันในแจ็คเก้าเก้าแปดนะฮะ ก็มีงบเข้ามาที่ สองพัน นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เบ็ดห้าสิบแล้วกันนะ ก็สำหรับคลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ วันนี้ผมจะปั่นแบบไม่ซื้อนะท่านผู้ชม มาดูว่าจะรอดหรือเปล่านะฮะ เฮ้ย มาสามตัวแล้วนะครับ เอิบ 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 ขอหน่อยเพื่อน ขอหน่อยเพื่อน โอ้โห ไม่ได้นะครับ ปกติถ้ามันเข้าฟรีเกมเร็วนี้มันไม่ค่อยจะได้เยอะนะ อ้าว ดอกนี้สวยครับผม ร้อยแปดสิบห้า นะฮะ โอเค จัดไป แตกไวเลิกไวนะครับ ปกติผมเข้ามาเล่นเกมนี้ผมไม่ค่อยเล่นนานนะท่านผู้ชม ถ้าแตกนี้ออกไปหาเกมใหม่เล่นเลยนะครับ อ้าว เอาละครับ ดอกนี้ ขอหน่อยเพื่อน เออ จัดไป อ้าว มาห้าตัวครับผม โอ้โห เลิศ <laughs> โอเคนะฮะท่านผู้ชม มา ขอให้ไม่เกลือแล้วกันนะครับ ดอกแรกได้มาที่สิบห้านะฮะ เออ สวยอยู่คูณสามไปร้อยยี่สิบนะฮะ เบิ่ม เบิ่ม ไม่น่าจะต่อนะครับ มาตอนนี้เหลือที่ห้ารอบนะครับ อ้าว บวกเพิ่มอีกหนึ่งหมุนนะครับ มาคูณสิบเอ็ดไปครับผม ห้าร้อยห้าสิบนะฮะ จัดไปดอกนี้สวย ตอนนี้คูณสิบสามแล้วนะฮะท่านผู้ชม โอเค ได้มาที่หนึ่งพันสี่สิบสองนะครับ มาตอนนี้เหลือที่สองรอบนะครับ เพราะว่าตัวแพงมันไม่ค่อยลงนะฮะ มา รอบสุดท้ายขอหน่อยแล้วกันนะเพื่อน เออ เต็มสิบไม่หักดอกนี้คูณสิบห้านะครับ <laughs> สองพันเจ็ด เอาว่า ต่ออีกเพื่อน ต่ออีก อือหือ โอเคครับผม มาดูว่าได้เท่าไหร่นะฮะ มา สิบเอ็ด free spin นะครับ ได้มาที่ สี่พันเก้าสิบสอง นะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ มาเดี๋ยวผมเอา bet หนึ่งร้อยไปเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเกมไมจ้องเววันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ตอนนี้ผมปั่นมาไม่ถึงห้านาทีนะครับ กำไรก็ประมาณ สามพัน นะ มาเดี๋ยวผมจะปั่นให้ถึงหมื่นแล้วกัน ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เออ ดอกนี้สวยครับผม มา อึบไป ต่ออีกเพื่อน ต่ออีก อือหือ โอเค ได้มาที่ สามร้อยเก้าสิบห้า นะฮะมา รอบนี้มาสองตัวนะครับ มา ขออีกสองตัวเพื่อน สองตัวตรง มันยังรีคอมโบให้เรื่อยๆนะครับ เออ ขาดอีกตัวหนึ่งนะฮะ ขอหน่อยเพื่อน ขอหน่อย ขอหน่อยเถอะ เออ จัดไป <laughs> ขอปุ๊บได้เลยนะฮะท่านผู้ชม มา รอบนี้เข้าฟรีเกมรอบที่สองนะฮะ เบ็ดหนึ่งร้อยนะครับ มาดูว่าจะแตกเท่าไหร่นะ ถ้าเข้าฟรีแตกหมื่นนี้ผมเลิกเลยนะท่านผู้ชมมาตอนนี้เหลือที่สามรอบนะฮะ มันเริ่มไม่ให้แล้วนะท่านผู้ชม เออ บวกเพิ่มอีกสองรอบนะครับ มา ยังมีโอกาสได้ลุ้นนะครับ มาดอกนี้คูณสิบเอ็ดไปครับผม ได้มาที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบ นะฮะ เออ ดอกนี้คูณสิบสามไปเอาว่า สองพันสามร้อย นะฮะท่านผู้ชม ไม่น่าจะต่อแล้วนะฮะ โอเค mega win นะฮะ ได้มาที่ สามพันห้าร้อยห้าสิบ นะฮะ มา มันบวกเพิ่มอีกหนึ่งรอบนะครับ ตอนนี้ทุนผมขึ้นมาประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะฮะ จบเกมนี้นี่ผมพอได้เลยนะ มารอบสุดท้ายนะครับ เอาให้สุดเพื่อน โอ้โห โอเคครับผม สิบสอง free spin นะครับ ได้ไปที่ ห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบ นะฮะ เอาเป็นว่าพอเลยแล้วกันนะท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ได้กำไรประมาณ หนึ่งหมื่น นะฮะ เอาเข้ามาที่ สองพัน นะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ